กินได้สามตัวจิตกันนะได้ไปว่าละมันลงมาลงเงี้ย โอ้ไม่ก็สงสัยกันเกิดอะไรอีกอะ
คนนี้มันยังดวงซวยปานนั้น
คนนี้อย่าง ไม้เขาว่า
โอ้โหแมวเนี่ยแม่งเหี่ยวใส่ไปทั่วเนี่ยบอกว่าอย่าเอามาเลี้ยงแมวเหี่ยวใส่ไปทั่วเนี่ย
โอ้ครับเหรอ นี่นะอะไรอ่ะ หน้าบ้านก็เนี่ย
กะละมังซื้อมาให้มันนะกะละมังเหี่ยว บอกว่าไปเหี่ยวไป
โอ้ ยังติดอย่างสั้นเหรอ กินแล้วนอนอิ่มไรดี ติดเนินนะ เนินยาก เอาอยู่ ถ่ายไว้หลักฐาน โอ้โหเจ็บเข่า โอ้โห เจ็บตัวโล
กินจนท้องเบงหมดแล้วไข่อะปลาไข่อะ
กินเกิน เข้า <laughs> เดี๋ยวหน้าก็วัดดวงเลย
เอาแล้วติละ ฮะ มันไหม เริ่มเริ่มกว่า
ตรง
โอ้แม่นเหล็กนี่ ก็โคตรเรือเลยบุกไปได้มาได้หรอ
ก็ เฮาบ่มีบนไปไปจั่งใดบ่ พอก็ไปมาเบิ่งนึงนิดนึง ก็เหลือแต่ปากไฟ
แบดยิงหุ่นเขา
ไปแล้ว ไป
กดเบรกไว้ให้ได้ยินเสียง
ไม่ครับ ฮะ โอ้
ไม่ได้เปิดเบรกหรือ
วิ่งกิ๊กเลย อ๋อผมผมผมไม่ได้เปิดเปิดแรง
โอ้ยเปิดแรงๆเปิดไว้
โอ้มันก็มันลากไปทั้งคันทั้งรอกก็เสียดายด้วยนะ
มันไปทั้งคันทั้งรอกนะ
กลัวรอบพัง
เผื่อเผื่อยี่สกลง
โอ้ยผมพูดจะได้แล้วเว้ย
รอกมันไม่พังหรอก มันจะลงน้ำ
เปิดแรง
ไม่พังหรอก
ไม่เรา
ลากนะ
ฝาตัวเล็กมันตอเบาๆเดี๋ยวจะเปิดรอบ
กลัวกลัวแต่มันจะไม่ลากลงสิ
เผื่อมันหลงเข้ามานะ
เดี๋ยวมันหลงเข้ามานะ
เราเปิด เราเปิดให้มันดังๆเหรอ
เกิดยี่สิบโลเข้ามาจะทำยังไงอะ
โอเคโอเค
นั่งดูมัน
เราเปิดดังๆไม่ยอมเดียวเราเปิดให้มันดังๆเหรอ
โอ้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ไม่ได้นั่งอยู่ใกล้ๆเวทนะ
โอ้ยปลาซิวกินก็ดัง
ดูปลานู่น
หัวเราะเยาะอีก
มันจะหัวเลาะเยอะไปเยอะตัด
ตามสเต็ปแล้วละถูกแล้วล่ะ
ไอ้ไอ้เมี่ยงมันข้างล่างนี่
เบ็ดเราก็ซื้อมาเองไม่ใช่เหรอ
ไม่มีหรอก
ไม่ได้
ตายทั้งคันเลย
ไม่ได้เปิดดังนะ
กระโดดกันที่
ปลาปลาเริ่มจะทำงานแล้ว
โอ้กระโดด
หลุดแล้ว
ติด
ปลามันกดยังไม่กระดกเลย ปลาแค่เอาหางไป ปลา ปลาก็กินเหยื่อ
แค่เหยื่อเดียวเอง
มันเลยจะกินเหยื่อก็จะรีบเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้เนาะ โอ้ตัวใหญ่เกิน
ใจหยัง
วางเบ็ดหนึ่งนะ วางเบ็ดหนึ่งนะ
เมื่อมืออื่นมานี่เราไปลงตรงนั้นลงตรงหน้าเดียวนะ
โอ้โห
เอา
เกือบไปซะ
โอ้ยหลายๆเด้อเนี่ยผมอื่นไปลงให้หรอกเขามาลงนี้
โอ้
มีหน้าใครหน้ามันมาก่อนได้เลือกก่อน
มาก่อนได้นะคนมาช้าก็ต้องอยู่หลัง
นี่ เอาตีไปจากไม่ด้วย
เนาะ อย่างไม่ได้ซื้อ
เปิดแล้ว
ห้าตัวหกตัว เหลือคำคงจะได้อยู่วะ สี่ห้าตัว
เหยื่อไส้เดือนดี
กลับไปลงแล้วลงจะกลับบ้าน
เหยื่อไส้เดือนนะ
เออ
โอ้ยไส้เดือนก็อยู่ได้ไส้เดือนก็ยังมาอยู่กับเขา
อยู่กันได้เพียได้ละ
โอ้ยพอเลยนะพอ ไม่พอแล้วแบบเขามา ลองมึงแล้ว มุงน้อยนะ
กินมาลงเลยบ่
ยุ่งไปได้เนี่ยไส้เดือนอันนี้ละ บักมุงน้อยเดี๋ยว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 มันก็อัดเดี๋ยวมันก็อัด
อืม
มุงน้อย เนี่ยไส้เดือนแดงเนี่ยรถยุทางในน้ำแห้งอยู่วะ มันมาได้ตีสามตีสี่วะ ตีสามวะ